ครับพอๆกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็เฮ็ดแผงพญานาคเนาะก็พอดีเห็นพ่อวัดเพิ่นมาขอตัวโชคลาภนำปู่ ปู่ทวดเนาะปู่ทวด สุดก่อนนี่เพิ่นก็เข้าเพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นขอนำปู่ทวดงวดนี้เพิ่นก็มาอีกเนาะ เพิ่นก็มานั่งขออยู่นี่ละเพิ่นก็ เพิ่นก็พิจารณาอยู่เนาะครับเพิ่นก็นั่งอยู่ เพิ่นก็ คงสิให้เนาะเพราะว่าสุดก่อนเพิ่นก็ได้
เขียนได้เพิ่งเพิ่งเขียนได้ตัวหนึงแล้ว
เพิ่นเขียนไว้ตัวนึงแล้ว
ตัวหนึงแล้ว
ใช่ละมุมใด
เบิ่งนี่อันนี้แหละในพันนี่แหละเราเขียนใส่พัน
โอ้ เพ่งเพ่งเขาในหันละติ เสียงมอไซค์ผู้ใด ครับมื้อนี้เพิ่นก็มาขอตัวโชคลาภเนาะ บางเที่ยบางที่เขาอีกก็มาลุ้นนำกันเนาะครับ งวดก่อนบางหันปู ขอนำปูปูทวดนี่ล่ะเพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ถืออยู่เนาะงวดก่อนนี่งวดนี้ก็เลยมาขออีกเที่ยสอง ว่าสิเป็นตัวใดเนาะก็จังทำมาลุ้นนำกันอีกลองเบิ่ง ปรากฏเห็นแล้วตัวหนึ่งว่าติ เดี๋ยวให้เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด
แดดซอง
ใช่ก่อ
แดดซองเหมือนตา
แดดส่อง แดดช่วงนี้มันก็แดดคักอยู่นะ
เห็นเห็นน้ำบ่
<laughs> โอ้ยบ่เห็นเด้
เรา เราสิเขียนใส่ใส่วะ เราก่อนเราคือเขียนจนหง โทรศัพท์แท้ เราคือผ้าหน่อยบ่
งวดก่อนนี่เบิ่งอยู่พานคือกันแหละติ
มีผ้านี่คงตัวใหญ่
โอ้หุงซื้อเลยเพิ่นเฮ็ดให้เห็นเลย
เห็น
โอ้ งวดนี้เพิ่นก็
ตัวหนังสือสีขาว
มันเป็นเหลี่ยมๆเนาะแสงแดดเนาะมื้อนี้เนาะ อ่าพานตัวนี้พานนี่สองอันนี้เพิ่นมาบวงสรวงกันคนที่บ้านสังแขไหม
อืม
รถรถมอเตอร์ไซค์ถือเขาลักไปก็เลยมามานี่ละมาถาม เห็นเขาขี่เขามานี่บ่สันมือกินข้าวเช้าอยู่จังหัน
ได้ขึ้นสิ
บัดเทียนั่นก็ขอให้ได้คืนเด้อปู่เด้อนะก็เลยอธิษฐาน เพิ่นก็ขอโชคนำเพิ่นเนาะให้เพิ่นซอยหาซอยนะเพิ่นก็ได้พอดีนะเมื่อวานนี่เพิ่นว่า
ขึ้นอยู่บ่
ได้คืนแล้ว เพิ่นเลยมาขี่จอดอยู่นี่ละรถเพิ่นเมื่อวานเพิ่นก็เลยเฮ็ดอันคันบักเบงมาขอ เอ่อนำเพิ่นเนาะคือ ว่าสิมากราบเพิ่นดีกันละเพิ่นก็เลยเฮ็ดขันบักเบงมาเพราะว่าขอได้ อยากให้ปู่ซอยปู่ก็ซอยว่าซั่น ได้ได้เห็นขันบักเบงมา คู่หนึ่งกติพา พี่พาน้องมาอีกดอกว่าซั่นเพิ่นก็มาค่ำๆเด้อฟ้าวๆว่านนี่ เพิ่นดีใจว่า ได้รถคืนแล้วว่าซั่น เพิ่นก็เลยมา
นี่ลูกหลานกับมาขอคือกันเด้นี่ขอ
<laughs> ขอตัวโชคลาภ
ขอรางวัลที่หนึ่งถึงได้นี่
<laughs> เอาหลายๆที่มาซอยสร้างติ
รางวัลที่หนึ่งนะปู่
ขอได้หลายมาซอยสร้าง <laughs> สร้างอีกสร้างให้หุ่งเฮียงคักกว่านี้มันแหล้วติ
เออจังสิได้สร้างไง รางวัลที่หนึ่งจะสร้างศาลา
สร้าง เออศาลาก่อนศาลาหลังใหญ่
หลังใหญ่ๆเห็นไหม เขียนให้มันครบหกตัวปู่ ลูกหลานยังตาบ่ดี
เดี๋ยวจักหน่อยก็ บางเทื่อบางที่เพิ่น เฮ็ดให้เห็นอีกเนาะ ก็ทำมาเบิ่งนำเพิ่นเพราะว่า
โปรดอยู่บ่ โปรดสายลูกหลานอยู่บ่
กะตีให้เพิ่นนั่งเพ่งอีกสักกันจังสิมาถามเพิ่นเนาะครับเนาะ ที่ไป
กลับสะก่อนเนี่ย จะเข้า มือใหม่ตอนเช้า
กะว่ากะว่าติกลับบอกกันเด้อ
ครับเอา
โอ้นี่บอกเขียนใส่มือดิบ่ ครับท่านผู้ชม ก็เพิ่นก็ได้ สี่เจ็ด กับสองศูนย์นั่นบ่ สี่เจ็ดสองศูนย์สองหนึ่งเนาะ เดี๋ยวแอดเขียนไว้ สี่เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมสี่เจ็ด สองศูนย์สองหนึ่งนั่นบ่
ที่แม่นอยู่
สองศูนย์ คือขึ้นยัง
แต่ว่าตัวน้อยอันนี้เขียนนี่ตัวใหญ่สิเดี๋ยวหันตัวน้อยน้อย
โอ้ โหโหตัวน้อยหน่อยมันหันที สองศูนย์ สองหนึ่ง ครับ พอวัดเพิ่นก็ ขอน้ำปูเบิ่งหันเนาะเพิ่นได้ สี่เจ็ดสองศูนย์สองหนึ่งเนาะครับเนาะ วันที่หนึ่งมิถุนายนงวดนี้มาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะ ลุ้นน้ำกันวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะครับ คือเพิ่นก็มาขอตัวโชคลาภสุดก่อนนี่เพิ่นก็ได้เนาะงวดนี้บัดเทียเข้าอีกเนาะครับเนาะลองเบิ่งน้ำกัน เพิ่นก็เข้ามา เป็นผู้อุปัฏฐากอยู่ในวัดนี่แหล้วเนาะครับเนาะ น้ำบ่มีเพิ่นก็แก่มาให้เพิ่นก็ มาทำบุญนำอยู่เรื่อยบางเที่ยบางที่งวดนี้เพิ่นสิให้โชคใหญ่เนาะเพิ่นแห่งสิมาเฮ็ดสร้างศาลาให้ว่าซั่นเพิ่นว่าถ้าหาก ถือเลขงวดนี้อีกเนาะ ถือจังๆเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นมาขอได้สามตัวเนาะครับ สี่เจ็ดสองศูนย์สองหนึ่ง เพิ่นได้เนาะ เพิ่นก็เที่ยวมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะครับในวัดในว่าเฮานี่ล่ะ บ่ขาดเนาะ ผู้เก็บมือเพิ่นไข้แน่บ่ล่ะ <laughs> ไข้แล้วบ่
ใครแล้ว
เป็นจังไดอันคือได้ว่าเก็บมือเพิ่นเป็นจังได เสียกหัดมือแนวใด
เด็กมันเกาะ
อ๋อเป็นเหล็กบ่
เด็กเกาะ ค่าอยู่ในเข้าง่วน
อืม
มันได้จะเปลี่ยวออก มันคล่องยังไงคือจังอันไม่แขนผ่าน
โอ้
<laughs> เราว่าสิเปลี่ยวออกมันเลยตื่นยังไงเหรอ
แฮงย่านคนบาดนี่ติ
เออ
แฮงดินแห้งบาดนี่แฮงเก็บบาด
มันถกมือเจ้าของไป้
โอ ย เห็นแต่เพิ่นลงเฟซมา
<laughs> ขาดแล้ว
โอ้ดีว่า
เอ็นเอ็นสองนิ้วเนี่ยขาดมันเกาะ
เออ เห็นแต่เพิ่นลงเฟซลง ฝนก็ติตกก็บ่ตกเนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าโอ้
ครึ้มมา
วิทย์อันนี้แล้วว่าซั่น
ใช่ก็
วิทย์อันอิหยังก็ หม่อมน้อยเพิ่นโอ้เสียงน้อยเพิ่น โอ้ทิศบ่
เอ่อทิศ
ทิศปอน
ทิศปอนเพิ่นสิกเบิ่งหั่นเนาะ
ทิศปอนว่าโอ้ยเบิดอันนั่นแล้วเบิดเคราะห์เบิดเข็ญแล้วบัดนี้ว่าซั่น
เออ
ตกเลือดยางออกเพิ่นว่าโอ้เป็นถึงวันนี้
<laughs> คนได้บวชมันจั่งซั้นล่ะกันได้บวชแล้ว
โอ้ทิศนี่เว้าเป็นนั่นเลยว่า
<laughs>
เอาเบิดก็ให้เบิดไปเออ
เออคนได้บวชแล้วก็สิรู้จักไปตัว <laughs> บวชเรียนเขียนอ่าน
เลือดตกยางออกเพิ่นว่า
เออหมดเคราะห์หมดเขียนแล้วติ
เออเบิดเคราะห์เบิดเข็ญ
เคราะห์เขียนเวียนหายก็สิหมดไปตัวมันพอแล้วมันฮอดแล้ว
เออ เว้าเป็นเนาะก็ได้
บ่ตายก็ถือว่าบุญแล้วละดีแล้วส่ำนี้ ก็สิไปวิทย์เคราะห์วิทย์เขียนไปคือว่าเนาะ เพิ่นไปอยู่ไหนล่ะไปเรียนน่ะบ่
ไปอันฝึกงานแล้ว
อืมฝึกงานแล้ว
มื้อแลงขึ้นมาดอกมื้อแลง แม่บอกว่าขึ้นมา
ขึ้นมา ขึ้นมาบ้านติ
ครับ
ไปฝึกไสหม้องไปบัด
อยู่สามหมอเฮานี่แหม
โอ้อยู่สามหมอนี่
ร้านเก่าหน้าเฮา
โอ้ว่าไปทางเทพพุ่น ว่าไปเรียนไปเรียน โอ้อยู่ของ ตาแดงเก่า
เพิ่นมาวัดจักเทื่อบัดนี้
ก็บ่ใครมาซุมื้อนี้
อืม
มันยากยากหลายช่วงนี้ว่าซั่น ยากแล้วก็บ่ได้มาแล้วคันมาทั้งยากหลายก็บ่ได้บุญแด่กันมาวัดใจต้องใจเย็นปกติ
อ่า มา
ธรรมดาธรรมดา จังเป็นบุญได้
ยากก็บ่ได้มา
เออคันหงุดหงิดนี่มันบ่บ่ได้บุญปานใดปานใดเด้
บ่ได้ ต้องปลอดโปร่งในถึงมา
เออต้องใจปลอดโปร่งธรรมดาใช้สมาธิ แบบว่ามาก็ปกตินะนะแบบว่าบ่คิดหน้าคิดหลังนะ
มาได้หัวได้ยิ้มนึงยังไคอยู่เนาะ
เออ บางคนมาหน้าบูดก็เว้าอีกแล้วมาเถียงกัน <laughs> ปู่เพิ่นบ่ให้โชคแล้วแม่นบ่ <laughs> นี่แหล้วคือพ่อวัดนี่ล่ะเพิ่นก็แก่น้ำมาใส่ถังใส่หยังให้เฮ็ดน้ำยอดน้ำว่าเพิ่นก็ถือเลขงวดก่อนบางหันเนาะงวดนี้เพิ่นก็เลยมาขออีก
เอาไว้ให้โชค บ่ให้จักมาเกิดอุบัติเหตุก่อน
เนาะ จึงว่า <laughs> ก็ฮู้อยู่คิดว่าโอ้ยสิเป็นน้ำ
มาจักให้แล้วแล้ว
เมียเพิ่นเจ็บมือเข้าโรงพยาบาลติบ่ได้แก่มาซั่นดอกมื้อนั้นได้ยินแต่ว่าเตรียมมาอีก
ว่าจะเอามาอีกใส่มันเต็มแล้ว
รอฝนก็ครึมๆมาซื้อเรียนเฮ็ดสังกะสีไว้ท่าก็บ่ตกมาใส่จักเทื่อครึมมาครึมมาแล้วก็หมดไป ห้องอยู่เด้หังบ่มาใกล้ห้องอยู่ทางอื่น ย่านสังกะสีบ่หังเรียนเฮ็ดไว้ซั่นนี่ <laughs>
จักเป็นแนวเนาะ
เฮ็ดเตรียมไว้ท่าอย่างดีแล้ว
จังสีกายแต่บ่มาจ้อย
เออซุปีก็แต่งไว้จังซี่ก็บึ้มๆมาคราวเดียวเต็มนะ ปีนี้มาเห็นไม้ค้ำสังกะสีบ่มีก็เลยเฮ็ดแต่งไว้ซั่นนี่ ครับสุดท้ายนี่ก็เบิ่งนำกันเนาะครับอีกซ้ำ เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ครับครับ
มาแล้วเขียนว่าท่านได้แล้ว
เออบัดเทียเพิ่นเขียนมาทันแล้วไปเบิ่งอีกดู <laughs> นี่บางหันเพิ่นเพิ่นให้เนาะเพิ่นไปเพ่งเอาเพิ่นเพิ่นให้สี่เจ็ดกับสองศูนย์กับสองหนึ่งเนาะครับ เพิ่นก็เข้าอยู่เรื่อยเนาะ เพิ่นเข้าอยู่เรื่อยของเงินพ่อวัด พ่อวัดเพิ่นเข้าอยู่เรื่อย ครับ มาลุ้นนำกันเนาะ เพิ่นได้สามหางนะครับเพิ่นได้สามหาง ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ผู้เขามาชมในส่องสังวาลงานปั้นกันดีเนาะ ขอให้ร่ำร่ำร่วมร่ำร่ำให้รวยถือเลขถือหวยวันที่หนึ่งมิถุนา สุขโศกกันหมานผู้ใดก็ดีเนาะที่เขามาชมถ้าหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนบ่พลาดในคลิปต่อไปส่องสังวาลงานปั้น ก็จะได้สรรหาตัวเด็ดๆมาฝากคือเก่าหั่นล่ะ ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ไปเบิ่งอีกอยู่ เดี๋ยวบางเที่ยบางที่เพิ่น ได้ อีกจักโตเนาะจักหางเนาะ คือเพิ่นเพ่งเพิ่นเพ่งได้ตัว เพิ่น เบิ่งในจิตของเพิ่นเพิ่นเคยได้เนาะ ครับนี่ตัวเพิ่นได้เนาะ ครับสุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชม